ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกเรื่องราวที่กำลังเป็นกระแสไปทั่วโลก กับการเปิดเผยพลังทางทหารของประเทศไทยในปี 2025 ที่หลายประเทศในอาเซียนและในระดับนานาชาติกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิด เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของยุทโธปกรณ์ใหม่หรือเทคโนโลยีการป้องกันประเทศเท่านั้น แต่ยังเป็นการยืนยันถึงศักยภาพ ความพร้อมและวิสัยทัศน์ใหม่ของกองทัพไทยในยุคสมัยที่โลกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ตลอดหลายปีที่ผ่านมากองทัพไทยได้มีการปรับปรุงกำลังรบทั้งทางบก ทางอากาศ และทางทะเลอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในปี 2025 นี้ถือว่าเป็นปีที่หลายโครงการทางทหารถูกเปิดเผยอย่างเป็นทางการ ทั้งในด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ระบบสื่อสารยุทธวิธีและอาวุธยุคใหม่ที่พัฒนาโดยทีมวิศวกรไทยร่วมกับพันธมิตรต่างประเทศ เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับภูมิภาคและเตรียมรับมือกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ เริ่มจากกองทัพบกไทยที่ในปี 2025 ได้ทำการอัปเกรดกำลังรบชุดใหญ่ โดยเฉพาะรถถังหลักรุ่นใหม่ของไทย ที่ได้รับการพัฒนาในประเทศร่วมกับเทคโนโลยีจากยุโรป ใช้เครื่องยนต์ที่ทรงพลังยิ่งขึ้น ระบบควบคุมการยิงด้วยคอมพิวเตอร์ AI สามารถตรวจจับเป้าหมายได้อัตโนมัติในระยะไกลกว่า 5 กิโลเมตร จุดเด่นคือระบบป้องกันเชิงรุกแบบ Active Defense ที่สามารถสกัดกระสุนต่อต้านรถถังได้ก่อนถึงตัวรถ ถือเป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ในด้านการรบภาคพื้นดินของไทย นอกจากนี้ยังมีการเปิดตัว ยานเกราะล้อยางรุ่นใหม่ ที่ออกแบบมาให้คล่องตัวสูงใช้งานได้ทั้งในเมืองและพื้นที่ชายแดน ระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดเพื่อประหยัดพลังงาน และมีการติดตั้งปืนกลควบคุมระยะไกลที่สามารถทำงานร่วมกับโดรนลาดตระเวนได้อย่างแม่นยำ สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่ากองทัพไทยเริ่มนำแนวคิด Smart Defense หรือการป้องกันแบบอัจฉริยะมาใช้จริงจัง พูดถึงโดรนแล้วต้องยอมรับว่าไทยเองก็ได้พัฒนาโดรนทางทหารในหลายรุ่น ทั้งโดรนลาดตระเวนระยะไกลที่สามารถบินได้นานกว่า 10 ชั่วโมงไปจนถึงโดรนโจมตีขนาดเล็กที่สามารถติดตั้งระเบิดขนาด 10 กิโลกรัมได้อย่างแม่นยำ ซึ่งโดรนเหล่านี้ได้รับการออกแบบและผลิตในประเทศบางส่วนภายใต้โครงการพิเศษของกระทรวงกลาโหม โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อลดการพึ่งพาการนำเข้าและเพิ่มความสามารถในการผลิตเทคโนโลยีทางทหารภายในประเทศ ในด้านกองทัพอากาศปี 2025 ถือเป็นปีที่น่าสนใจอย่างมากเพราะมีการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ที่อยู่ในโครงการพัฒนา ซึ่งอาจเรียกว่าเป็นยุคเปลี่ยนผ่านจากเครื่องบินรบยุคที่ 4 สู่ยุคที่ 5 ด้วยการติดตั้งระบบเรดาร์ AESA รุ่นล่าสุดระบบป้องกันการตรวจจับด้วยคลื่นความถี่ต่ำ และระบบสื่อสารแบบเชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์กับฐานบัญชาการหลัก ทำให้เครื่องบินรบของไทยมีความสามารถในการรบแบบ Network Centric เช่นเดียวกับกองทัพชั้นนำในโลก อีกหนึ่งไฮไลท์ของปีนี้คือการทดสอบ ขีปนาวุธพิสัยกลาง ที่ผลิตโดยไทยร่วมกับบริษัทเอกชนด้านเทคโนโลยี ซึ่งสามารถยิงได้ไกลกว่า 200 กิโลเมตร และมีความแม่นยำสูงมาก จุดประสงค์หลักของโครงการนี้คือเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีระบบขับเคลื่อนและระบบนำวิถีที่สามารถนำไปใช้ได้ทั้งในภารกิจทางทหารและการสำรวจทางวิทยาศาสตร์ ถือเป็นสัญญาณว่ากองทัพไทยเริ่มขยับเข้าสู่การพัฒนาเทคโนโลยีขีปนาวุธของตนเอง ส่วนในด้านกองทัพเรือปี 2025 นี้ถือว่ามีความเคลื่อนไหวมากเช่นกัน โดยเฉพาะการปรับปรุงเรือฟริเกตและเรือดำน้ำให้ทันสมัยขึ้นด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์รุ่นใหม่ การติดตั้งเรดาร์ตรวจจับแบบ 3 มิติและระบบยิงตอร์ปิโดควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ รวมถึงการนำเรืออเนกประสงค์รุ่นใหม่เข้าประจำการ ซึ่งสามารถใช้ทั้งภารกิจป้องกันชายฝั่งและช่วยเหลือภัยพิบัติในพื้นที่ภาคใต้ได้ สิ่งที่น่าประทับใจคือความร่วมมือของไทยกับประเทศพันธมิตรหลายแห่ง เช่นเกาหลีใต้จีนและสหรัฐอเมริกาในการถ่ายทอดเทคโนโลยีและฝึกอบรมบุคลากร ทำให้กองทัพไทยมีความเชี่ยวชาญมากขึ้นในระบบเทคโนโลยีขั้นสูง ซึ่งถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการยกระดับศักยภาพของกองทัพในระยะยาว ในด้านงบประมาณปี 2025 รัฐบาลไทยได้เน้นการบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยเน้นการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน การวิจัยและการฝึกอบรมบุคลากรมากกว่าการจัดซื้ออาวุธจากต่างประเทศเพียงอย่างเดียว ทำให้เกิดการสร้างงานและเพิ่มศักยภาพด้านเทคนิคในประเทศไปพร้อมกัน พูดถึงภาพลักษณ์โดยรวมในปีนี้ต้องบอกว่ากองทัพไทยได้แสดงให้เห็นถึงความทันสมัย ความพร้อมและความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาให้ก้าวทันกับโลก เทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นปัญญาประดิษฐ์ระบบข้อมูลยุทธวิธีอัตโนมัติ และการสื่อสารผ่านดาวเทียมล้วนถูกนำมาใช้ในการฝึกและปฏิบัติการจริง จุดประสงค์ไม่ใช่เพียงเพื่อเสริมสร้างกำลังรบ แต่ยังรวมถึงการเตรียมรับมือกับภัยพิบัติ การช่วยเหลือประชาชนและการรักษาความสงบในภูมิภาค ในปี 2025 นี้หลายประเทศในอาเซียนต่างจับตามองไทยในฐานะประเทศที่เริ่มมีบทบาทมากขึ้นทั้งในเชิงยุทธศาสตร์และเทคโนโลยี กองทัพไทยไม่เพียงแต่อัปเกรดยุทโธปกรณ์ แต่ยังให้ความสำคัญกับการพึ่งพาตนเอง และการสร้างศักยภาพด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศภายในประเทศ ซึ่งถือเป็นแนวทางที่หลายประเทศกำลังเดินตาม การพัฒนาเหล่านี้ยังส่งผลต่อเศรษฐกิจในวงกว้าง เช่นการสร้างงานในภาควิศวกรรมการผลิตชิ้นส่วนทางทหารและการขยายความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยไทยในการวิจัยด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ทำให้เกิดระบบนิเวศใหม่ของอุตสาหกรรมความมั่นคงในประเทศ โดยสรุปการเปิดเผยพลังทางทหารของไทยในปี 2025 ไม่ได้เป็นเพียงการโชว์อาวุธหรือขีดความสามารถเท่านั้น แต่เป็นการประกาศจุดยืนของประเทศในเวทีโลกว่า ไทยพร้อมจะปกป้องอธิปไตยของตนพร้อมพัฒนาเทคโนโลยีอย่างยั่งยืน และพร้อมก้าวไปข้างหน้าในยุคของความมั่นคงเชิงอัจฉริยะ นี่คือภาพสะท้อนของประเทศไทยในปี 2025 ที่ไม่ได้พึ่งพาใครแต่เดินบนเส้นทางของตนเองด้วยความภาคภูมิใจและความมุ่งมั่นที่จะสร้างกองทัพที่ทันสมัย แข็งแกร่งและพร้อมจะรับมือกับทุกความท้าทายบนเวทีโลก และทั้งหมดนี้คือภาพรวมของพลังทางทหารไทยที่ถูกเปิดเผยในปี 2025 ที่ทำให้ทั้งภูมิภาคต้องหันมามองอีกครั้ง หากคุณคิดว่าไทยจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในกำลังทางทหารชั้นนำของอาเซียนได้หรือไม่ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Review ของเราไว้เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตเกี่ยวกับเทคโนโลยี ยานยนต์และพลังทางทหารจากทั่วโลกแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ